เฮ้ยสวัสดีทุกคน พวกนายเป็นยังไงกันบ้างเหรอฮะ ว่ายังไงเอาเออ
โอ้ขอโทษนะได้โปรดหลบไปหน่อยคือฉันอยากได้สีเขียวอ่อนมากๆเลยอะนะแลกกันได้ไหมฉันไม่ชอบสีนี้มันทุเรศ
โอ้โอ้ หืม หืม <laughs> สุดยอดไปเลย <laughs> โอ้ได้โปรดราชินีของฉันให้ฉันทำอะไรก็ได้ เอาสีนี้ไปเลย เอาไปเลย เอาไป
อืมคือขอบคุณนะแต่ ฉันคิดว่าฉันไม่อยากได้สีนี้แล้วอะมันดูเออ
บังอาจฉีกหน้าของฉันงั้นเหรอ หลบไปเลยสีเขียวอ่อน เพราะว่าสีชมพูกำลังมาแรง <laughs> ดูนี่สิ ฉันเป็นหมอ <laughs> ตอนนี้ฉันเป็นกัปตันแจ็คสเปโร่ เฮ้ย ฉันเป็นทหารไปแล้ว <laughs> นี่ฮะฉันเป็นคาวบอยเหรอวะเฮ้ย ตอนนี้ฉันเป็นคนเหยียดผิว
หืม มองควยเลย
ฉันจะจัดการกับนาย Black Black White
อืม อืมบังอาจมาจมกูลายแวนเออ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 กูยอม
เออมันจะทำฉันเลยคุณตำรวจผมปล่อยผมหายใจไม่ออก โอ้ไม่ดูเหมือนว่าไฟจะดับนั่นเนี่ย โอ้ มา เสียงอะไรอ่ะ นี่ไง
โอ้ยยังไงพ่อหนุ่ม
โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า
จะไปไหนเหรอสุดหล่อ
อย่าเข้ามา ไม่ White Black
อืม
บ้าเอ้ยดูเหมือนว่าเราจะไม่ได้เป็นนะนะ
แล้วยังไงไปไกลๆกูรังเกียจ
ฮะ
นี่อืมมันตรงไหนวะเนี่ยอืมอืมเออโอ้โหไฟแม่งช็อ้ตกูอีก
โอ ไอ้สีแดงวัด
เวนอืมอืมอืมแม่งอะไรวะแม่งเอ้ยทำไมมันเชื่อมกันไม่ได้วะเนี่ยเฮ้ยอืม
ดีเพื่อน มึงตายแน่ๆฮะ
อืม
เอาล่ะทุกคนเท่าที่ฉันได้รู้มานะฉันรู้ว่ามันมีคนตายตรงนั้น
อะไรวะเนี่ย
ฉันกับไอ้สีน้ำตาลอ่อนเนี่ยมันไปเจอกันตรงนั้นแหละนะคือมันเป็นศพเหมือนกับเออโดนปาดใช่โดนปาดฉันถ้าเป็นฉันอ่ะนะฉันไม่ฆ่าโง่ๆแบบนั้นแน่นอนเพราะว่า killer อ่อนๆเท่านั้นที่ทำแบบนั้นเพราะฉะนั้นอย่าไปสงสัยฉันสงสัยคนอื่นเถอะโอเคเชื่อฉันได้ฉันเป็นคนเดียว
อืมอืมงั้นไอ้สีดำมึงอยู่กับสีขาวใช่ไหม งั้นก็ เหลือคนเดียวอ่ะนะที่กูสงสัย
โอ้พระเจ้ากูไม่อยากไปเจอสีชมพูอีกแล้ว
อยู่ด้วยกันตลอดเลย เขาก็ใหญ่เป็นฆาตกร
มึงดูมัน กูไม่เล่นแม่งแล้ว
อ้ายทุเรศ ฉันไม่เห็นอะไรทั้งนั้นอ่ะฉันอยู่ข้างบน
โอ้โอ้ฉันฉันฉันอยู่กับสีแดงเพื่อนรักของฉันอะนะ
ลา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 
โอ้โอ้โอ้สีแดง มึงตายแน่เว้นเจอกู โอ้โหจ้า
เฮียอะไรเนี่ย บ้าไม่น่ารีบปิดประตูเลย
โอ้พระเจ้าช่วยด้วย ฉันกลัวที่จะต้องไปคนเดียว ไฟมันมืดไปหมด ทำยังไงดีล่ะเนี่ย
โอ้ไม่นะมันน่ากลัวจังเลย ผู้หญิงแบบอ่อนโยนอย่างฉันจะเอาตัวรอดยังไงเนี่ยไฟดับ ไฟดับช่วยด้วย คนที่ต้องช่วยนะคือพวกกู
ชิปหายละงานเนี่ย
ปูดปีดแปดปูดปีดปูดปีดแปดปูดปีดแปดปูดปีดปีดแปดแปด <laughs> ฉันนี่มันเก่งชะมัดเลยเฮ้ย
เฮ้คิดจะทำอะไรเหรอซินยอ แกมาผิดที่แล้วนะ มันเป็นฉันมาตั้งแต่ต้นแล้วล่ะนะฉันจะบอกให้
เอ้าเหรอขอบคุณที่เตือนนะ
แล้วนั่นแกคิดว่าแกจะไปไหนฮะไว้
เออเออ โอ้ แกจะเอาแบบนี้จริงๆกันเหรอแบล็กถ้าอย่างนั้นก็ได้งั้นมึง ฉันเจอศพโอ้นั่นมันศพไอ้ขาวนี่นะโอ้ ไอ้หนุ่มผิวขาวมันตายเหรอ
ฉันเกือบเตะเขาออกจากยานละ
ฉันว่าสีดำค่ะ
ไม่ต้องกลัวเพื่อนฉันมาอย่างสันติ
เฮ้ยสวัสดีสีส้ม ฉันมาอย่างสันติ อุ้ย ไม่นะสีน้ำเงินนายตายได้ยังไง
เอาล่ะฟังที่ฉันจะพูดต่อไปนี้นะ คือตอนแรกฉันก็เดินมาคนเดียวสบายๆ แล้วฉันก็ไปเจอศพสีน้ำเงินวางอยู่หน้าประตูที่พวกนายเดินออกมาพอดี ฉันไม่ได้เป็นคนทำนะ ฉันสาบาน ฉันพูดจริงนะเนี่ย ดูปากฉันสิ
โกหกไม่เนียนว่ะกูจะแบน
ฉันได้แล้วฉันได้แล้วฉันได้แล้วไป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 แล้วเฮ้ยยิบ โอ้โอ้ชิบหายแล้วไม่นะไม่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 เออมีใครอยู่ตรงนั้นไหมอ่ะช่วยด้วยดูเหมือนว่าฉันจะติดอ่ะช่วยดันฉันหน่อย
อ้า กูกำลังเลียงสายไฟเนี่ยว่าไงสีน้ำเงิน
คือฉันอยากจะพูดว่าดูดาบูดาดาบูดีดาบูดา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 บู
เยี่ยมไปเลยเล่นมุกได้ควายมาก
แต่นั่นมันไม่ใช่มุกนะ
ฉันรู้ต้องทำไงต่อ อ้าว ทีนี้อะไรอีกอะ
พวกนายเป็นบ้าเลยเนี่ย
กูกำลังต่อสายไฟเนี่ย ไอ้ห่าเอ้ยเฮ้ยฟังฉันก่อนฉันแค่มีอะไรจะพูดว่าเออ เราจะทำตามสัญญาขอเวลาเตะไอ้เฮียเหลืองออกมาร้องเพลงไอ้เฮียตูโอ้ไม่เอาน่ะสีดำแม่งนิสัยไม่ดีว่ะ
ใครเขาร้องเพลงปัญญาอ่อนแบบนั้นกันวะออกยานไปเลยไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฉันอธิบายได้เพลงไม่ได้ปัญญาอ่อนนะฉันฉันไม่ชอบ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 ไอ้เฮียตู ไม่นะเขียว
ฉันไม่รอดหรอก
ไม่
ไอ้สีฟ้า
ฉัน ฉันยังไม่ได้ทำอะไรตั้งหลายอย่าง
ฉัน ฉันฉันว่าฉันมาได้แค่นี้แหละเพื่อน
มึงอย่าเพิ่งมาตายตอนนี้
ปล่อยกูไปเถอะนะ
ได้โปรด อย่าทิ้งฉันไว้ฉันฉันทำไม่ได้ถ้าไม่มีนายพระเยซูพระเยซูอะไรลุกขึ้นมาเร็ว
ฉันเห็นแสงฉันเห็นพระเยซู ฉัน ฉัน ฉันไม่ไหวแล้วฉันโอ้
กูเห็นคนตาย
อะไร แก
กูเห็นคนตา
ต้องมาอยู่กับพวกเรา
ย
ใช่แกต้องมาอยู่กับพวกเรา
มาอยู่กับฉันเถอะนะ มาอยู่กับฉัน
ฆ่ากูเลย
ฉันว่าไว้ ไม่แบล็กต่างหาก
ฉันว่าเป็นทั้งคู่
โอเคก็ฉันโหวตละถ้าพวกนายโหวตฉันพวกนายเลซิส
โอ้
เอ้ย เออ โหวตแบล็กเลย ฉันเห็นนะ
นายเห็นอะไรเหรอ
ฉันเห็นมันเป็นไอ้มืด
นายเห็นอะไร
โอ้
ไงล่ะไอ้
อ่ะโอ้โห
ลงมาหยาบคายอย่างนี้เตะออกไปเลย
มืดอะมึงแม่งเหี้ยไอ้สัตว์เตะออกไปเลย
Wakanda forever
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว นี่เป็นบ้านของฉัน
เออ
โอ้โอ้โอ้
อะไรวะเนี่ย
น่ารักไหม
ตัวเหี้ยถ่ายไปลงสวนสัตว์
กูว่าน่าจะเป็นสีเขียวอ่อนอะนะ
อะไรนะโอ้ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่านายจะพูดแบบนี้
โอ้โอ้ได้มีปัญหาแล้ว
กูบอกแล้วว่ามันเป็นตัวจิเอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงเข้ามาได้ไงเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวนี่มันบ้านกูนะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวอ่ะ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 
กล้าดียังไงมาพูดแบบนี้ฮะ นี่ อะไร
อ่ะไม่กูยังไม่ชนะกูแพ้ไม่ได้ ดูเหมือนจะไม่ใช่ทั้งคู่งั้นเราโหวตต่อ เฮ้ยบูมึงทำอะไรอ่ะไอ้บู มึงฆ่าสีเหลือง โอ้โห
เร
ขาดเป็นส็องท่อนเลย
ด แกอยากตายใช่ไหม
ไม่ใช่วันนี้ไอ้บลูกูไปละโชคดีละมึงไอ้
อย่าเพิ่งไป
ยาฮูดูว่ามึงวางกันไก่บุญ เออ ทุกคนไอ้สีน้ำเงินมันเป็นเว้ยทุกคนที่อะไรเหลือมึงกับกูก่อนทำไมมึงรีบร้อนจังวะเหมือนมึงโลกไงเวน
ใจเย็นละ
ทำไมอยู่ๆมาใส่ร้ายฉันล่ะฮะเรด แก สารละเลวเฮียเอ๊ะ ช่วยด้วยแบล็กแบล็กนายดูนั่นไว้ไอ้ไว้มันเป็นคนฆ่าทุกคนฉันเชื่อนายแล้วมันเป็นฆาตกรช่วยฉันด้วย นายต้องช่วยฉันนะ ไม่ต้องห่วงนะ อยู่กับฉันเอาไว้ ฉันจะเป็นคนหลอกล่อความสนใจให้แล้วนายไปกดปุ่ม emergency โอเคไหม เราจะรอดไปด้วยกัน
โอเค โอเค
อืมมาจบมันกันเถอะไว้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวทำไมทำอย่างนี้แบ็คไม่ ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้
รู้อะไรไหม อยู่ทีมด้วยกันเราก็ดีเหมือนกันนะ เราก็ไม่ได้แย่เสมอนะ
ใช่ฉันเห็นด้วย
เราทำได้ทุกอย่าง
เย้พวกกูชนะ
ให้เสียงภาษาไทยโดย TRK ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะครับ เรียกได้ว่าพากย์กันแบบหูดับตับไหมเลยเหนื่อยชิบหายเลยไอ้เหี้ย
เจอกันคลิปหน้า ปอกเก้าสองเด้ง
ฉันป๊อกสิบสามเด้ง
โอ้งั้นฉันก็แพ้สินะ